สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ช่องรายการดูดวงชะตานะทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะ ก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปของอาจารย์นะ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ข้อมูลนะครับ ในการวางแผนดวงชะตาชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาประจำในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ที่มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ โดยรวมจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปดูดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปติดตามนะครับ ในคลิปแต่ละลัคนาราศีได้เลยนะครับ เออ ที่อาจารย์ได้โพสต์ไว้ให้นะ แล้วกดแชร์คลิปต่อๆไปนะครับ เออ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะ สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกนะ ไม่รู้จะวางแผนชีวิตอย่างไรดีนะครับ เออ คุณจะได้มีความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในดวงชะตาชีวิตของคุณได้นะ วางแผนชีวิตได้นะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปนะครับดูดวงนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่เหลือนะครับอาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงดาวเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่คุณรอติดตามในช่อง YouTube ของอาจารย์ได้เลยนะครับอาจจะเป็นดูดวงชะตารายวันก็ได้หรืออาจจะเป็นทำคลิปพิเศษก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเรตติ้งในกระฉูดมากเลยนะมีแฟนคลับหลายคนเข้ามาดูนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสาธุนะถ้าใครดูคลิปของอาจารย์เยอะๆแชร์คลิปไปนะครับขอให้คุณสวยรวยหล่อมีเสน่ห์นะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปเลยนะครับ <coughs> ชาวลัคนาราศี เมถุนนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่า จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับยังโคจรสถิตอยู่เนี่ยในภพปุตตะ นะในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะดูอ่อนกว่าวัยนะครับขณะเดียวกันคนในสังคมนะหรือคนในครอบครัวเนี่ยก็ชอบปรุงเสริมเติมแต่งร่างกายให้ดูดีและทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือบ้านนะที่อยู่อาศัยของเจ้าชะตาเนี่ยจะดูดีดูใหม่ นะอยู่ตลอดด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยอย่าปล่อยให้บ้านรกรุงรังไม่ดี นะครับคุณจะต้องดูแลจัดบ้านจัดการบ้านช่องของคุณเนี่ยให้ดูใหม่ดูสวยดูสะอาดสะอ้านจะดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาชาวราศีเมถุนเองด้วยเช่นกัน นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอิทธิพลดาวพระเกตุทับกุมลัคนาเนี่ยนะ ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ นะครับและในบางครั้งเนี่ยชาวราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่ชอบมีความคิดที่แหวกแนว นะครับในบางครั้งก็อาจจะดื้อรั้นไปบ้าง นะแต่ก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ชั้นเยี่ยม นะครับชอบทำตัวเด่นเหนือคนอื่นเท่าที่สามารถจะทำได้ในทุกๆด้านของชาวราศีเมถุนนะในดวงชะตานะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงดวงดาวที่สำคัญเลยนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุขเคราะห์ นะครับเป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับหมายถึงดาวผู้ใหญ่เนี่ยหรือดาวพฤหัสบดีท่านวิ่งแล้วท่านทนไม่ไหวแล้ว นะครับหรือท่านอาจจะรับรู้ในสิ่งต่างๆนะเออซึ่ง ประสบผลความสำเร็จเป็นไปได้นะในเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆนะครับหรือโชคลาภก็มีโอกาสที่ดีนะก็ถือว่าดาวย้ายในครั้งนี้ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีเมถุนด้วยเพราะเพราะฉะนั้นถ้าวัดไหนนะครับที่ใกล้บ้านเนี่ยจัดพิธีสวดบูชาเทวดาพระพฤหัสบดีนะก็ให้คุณไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะครับหรือถ้าคุณไม่สะดวกไปที่วัดก็ให้คุณทำพิธีที่บ้านได้ นะเล็กๆที่โต๊ะหมู่บูชาพระหิ้งพระของคุณได้ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับเน้นกำลังสิบเก้านะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมผลไม้สิบเก้าผล นะครับอาจจะเป็นส้มก็ได้เป็นมงคลในดวงชะตาให้จุดธูปสิบเก้าดอกนะครับเสร็จแล้วคุณสวดนะโมสามจบนะแล้วก็สวดพระคาถาบทนี้อิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้สิบเก้าจบ และชาวราศีเมถุนเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพร ให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไปและคุณก็ขอพรได้เลยถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับถือว่าทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเป็นผลดีประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ถือว่าดี นะในเรื่องของครอบครัวก็จะมีความสุขที่ดีขึ้นของชาวราศีเมถุน นะครับถือว่าโอกาสหรือข้อกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับดีขึ้น ชีวิตขาขึ้น รออย่างเดียวรอแค่ปีหน้าให้ดาวราหูย้ายไป นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับของชาวลัคนาราศี เมถุนนะในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์การพัฒนาเรียนรู้ฝึกฝน นะในวิชาความรู้ในศาสตร์และศิลป์ของแต่ละคน นะครับที่คุณให้ความสนใจในดวงชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับและคนรักคู่ครองใช้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้าชะตานะครับมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและยอมรับในสังคมดีขึ้น หรือแม้แต่งานที่เจ้าชะตาได้ทำเนี้ยนะครับก็จะเป็นงานที่ได้รับการยอมรับจากสังคมและคนรอบข้างเป็นอย่างดีด้วยของชาวราศีเมถุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการโคจรของดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้คุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นการโคจรตั้งแต่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพฤหัสบดีก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลมากมาย นะครับเออก็ยังอยู่จนถึง วันที่ตั้งแต่แปดพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่โดยประมาณก็คือแปดธันวาคม นะเดี๋ยวช่วงเดือนธันวาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าดาวพฤหัสบดีจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับแต่ในที่นี้ดาวพฤหัสบดีส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนและในเรื่องของความรัก นะครับความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คนโสดหรือไม่โสดนะหรืออึมครึมนะหรือยังลูกผีลูกคนอยู่ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาถือว่าคู่ครองคุณเนี่ยเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดีไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกนะครับว่าชอบหรือชังอันนี้คือลักษณะคู่ครองของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้หรือชาวราศีเมถุนคุณก็จะเป็นอารมณ์ลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาคุณนะ แต่ก็อย่าคิดมากนะครับในเรื่องของการงานการเงินต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะของชาวราศีเมถุน นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดต่อถึงดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับเวลาตีสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะดาวพระอาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ภพอาลีในดวงชะตา ตำแหน่งก็เป็นอาทิตย์ตกน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะคุณก็อาจจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหวังจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่นะโดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับก็ถือว่าคุณจะได้บุญได้กุศลไปนะเออก็อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับในดวงชะตา ถือว่าในช่วงจังหวะนี้สังคมคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยมีความจริงใจกับเจ้าชะตานัก นะครับเออในดวงคุณนะขณะเดียวกันเจ้าชะตาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความทะเยอทะยาน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยศศักดิ์หรือตำแหน่งต่างๆด้วยเช่นกัน นะของชาวราศีเมถุนนะครับ <coughs> นะครับมาดาวต่อมาเลยนะก็คือดาวพระพุธด้วยเช่นกัน ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะ ในดวงชะตาชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดาวประจำตัวคุณก็ไปอยู่ในภพอาริ นะและเป็นดาวเจริญภพพันธุก็มาอยู่นี่ด้วยนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือคนในครอบครัวเนี่ยมักไม่ค่อยลงรอยกับเจ้าชะตาหรือมักมีความขัดแย้งกับเจ้าชะตาอยู่เป็นประจำ นะในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนคุณก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่น นะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามใจเย็นๆนิดนึง นะครับคือดาวประจำตัวบุคคลใดก็แล้วแต่เป็นอาริเนี่ย มักจะเป็นคนที่กวนๆครับ เออหรือเขาเรียกว่ากวน <laughs> คุณก็รู้ๆใช่ไหมไม่ต้องไปพูดอะไรให้มากมายนะเอออย่างเช่นถ้าใครที่ประกอบอาชีพหมอดูเนี่ยนะ คุณมักจะเจอคนที่มากวนๆคุณ เออส่วนใหญ่ในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ <laughs> อาจจะเป็นราศีเมถุนด้วยเช่นกัน ในบางครั้งเนี่ยนะ อาจจะมาถามในสิ่งที่แบบไม่ควรถามหรือถามไปเพื่ออีหยังนะมันได้ไม่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยในดวงชะตา นะครับและพุธเป็นอะไรอย่างเงี้ยการติดต่อสื่อสารก็มักจะมีปัญหาอุปสรรคด้วยเช่นกันนะในดวงคุณแต่ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนคุณจะมักจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด นะครับก็เป็นธรรมดาใช่ไหมเปิดประเทศแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน นะเพราะฉะนั้นคุณลุยให้เต็มที่เลยนะครับของชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของการงานนะครับแต่อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน นะของชาวราศีเมถุนนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเนื่องเลยนะครับว่าในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับนะ ในวันที่ห้าพฤศจิกายนหกสี่เวลาตีสี่สี่นาทีนะครับดับอยู่ที่ราศีตุลในภพปุตตะ ในช่วงนี้บุตรบริวารอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นและไม่ควรเสี่ยงโชคต่างๆอาจมีปัญหานะครับเออในดวงคุณนะหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเช่นกัน และพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญเนี่ยในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับพระจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ราศีพฤษภนะคือความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนะอาจจะได้รับการแก้ไข นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในดวงชะตาของคุณนะและอีกอย่างหนึ่ง พระจันทร์เพ็ญในความหมายซึ่งไม่มีตำราไหนเขียน อันนี้คือชัดเจนที่สุดหมายถึงคุณจะรู้ธาตุแท้ของคน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีคุณคิดว่าเอ๊ะ บุคคลคนนี้เนี่ยดีซะเหลือเกิน นะเหมือนผ้าพับไว้ แต่อยู่ดีๆบังเอิญคุณไปเห็นนะว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันช่างสะทุนอะไรสักขนาดนี้ประมาณนี้นะในดวงชะตาของคุณนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เออแล้วแต่ใจเย็นๆก็ไว้นะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเงินการเงินดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วที่สุด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็ติดขัดแป๊บเดียวไม่นาน นะถือว่าการเงินเนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆของชาวราศีเมถุน นะครับความรักก็มีความสุขดีแต่ก็ให้ระวังตัวเองนิดนึงนะครับเออเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะพยายามมีเหตุผลเข้าไว้นะของชาวราศี เมถุนนะครับเพราะดวงชะตาคุณดาวศุกร์เนี่ยยังเล็งลัคนาอยู่ นะเป็นพินทุบาทนะครับแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์คือรายได้คุณยังดีอยู่แล้ว นะความรักคุณก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มก็เป็นธรรมดา นะครับให้ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูก แล้วฟันด้วยในช่วงนี้ของชาวราศีเมถุน นะครับโอเคครบแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ